พระคาถานะโมพุทธายะนะฮะซึ่งเป็นพระคาถาหัวใจพระพุทธเจ้าห้าพระองค์อันนี้ก็ตามตำราโบราณก็เชื่อกันว่าครอบจักรวาลนะฮะได้ทุกด้านเลยนะฮะ ถือว่าเป็นพระคาถาที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากที่สุดแล้วนะครับแต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยคนเนี่ยต้องการแล้วก็รู้จักพระคาถาอีกพระคาถาหนึ่งนะฮะก็คือพระคาถาหัวใจพระศิวลีอันนี้ก็เน้นในเรื่องของโชคลาภ ค้าขายดีนะครับก็คือพระคาถานาชาลีตินั่นเองนะครับส่วนอีกหนึ่งพระคาถาที่ซึ่งขาดไม่ได้เลยนะฮะเป็นพระคาถาที่ทุกคนต้องการมากเลยก็คือหัวใจเศรษฐีนั่นเองนะฮะซึ่งเป็นพระคาถาอุกอากาสะอันนี้เน้นในเรื่องของการเงินนะเพราะผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยในยุคภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ในยุค โควิดแบบนี้นะทุกคนต้องการมีรายได้ต้องการมีเงินตามหมุนเวียนมาในครอบครัวของเรามีพระคาถาอิสวาสุนะฮะเป็นอิติปิโสย่อเป็นหัวใจยันหัวใจแก้วสามประการยังมีนมะพัทะหัวใจธาตุทั้งสี่นะฮะเป็นการปรับธาตุหนุนดวงแล้วก็ยังมีพระคาถาอีกหลายพระคาถาเลยทีเดียวนะฮะที่เป็นดีๆนะฮะเกี่ยวกับชีวิตเราเกี่ยวกับครอบครัวเราเกี่ยวกับความรัก ของทุกๆคนนะฮะซึ่งเป็นตำนานความเชื่อมาตั้งแต่โบราณ
ศิลปะในความเชื่อ ความเชื่อในความศรัทธา ในช่วงแห่งตำนานแห่งศิลปะ วันนี้ครับท่านผู้ชมครับผมนำผลงานอีกหนึ่งผลงาน ของอาจารย์ดอกเตอร์ไพโรจน์รื่นวิชา นี่คือ เหรียญ พญานาค หรือที่เราเรียกกันว่าเหรียญนาคราช ท่านผู้ชมครับ ในตำนาน ตั้งแต่โบราณ องค์นาคราชหรือองค์พญานาค มีความเป็นมาตั้งแต่ในเรื่องราวของพระไตรปิฎก และในความเชื่อวันนี้ หนึ่งในความศรัทธา ของอาจารย์ดอกเตอร์ไพโรจน์รื่นวิชา ผู้ที่เดินทางไปประกอบพิธีกรรม มากมายหลายที่ สิ่งที่ธรรมชาติสร้างสรรค์มา วันนี้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจะพลาดสายตาไม่ได้ กับเรื่องราวของ เหรียญนาคราช และที่สำคัญ ผู้ที่มีความศรัทธา ต่ออาจารย์ดอกเตอร์ไพโรจน์รื่นวิชา ในเรื่องราวของมหายันรวย เป็นอย่างไรท่านผู้ชม ติดตามชมครับ
ในอดีตเนี่ยเราเป็น แค่เด็กขับวินมอเตอร์ไซค์ก็คืออดีตของชีวิตเนี่ยเราไม่คิดว่าเราจะมาอยู่ถึงจุดจุดนี้ได้นะในเรื่องของความเปลี่ยนแปลงเพราะว่าจากอดีตของวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็คือรายได้ของเราเนี่ยก็คือ เราก็อย่างที่ทราบกันดีว่าแต่ละวันเนี่ยชีวิตค่อนข้างลำบากแต่พอหลังจากที่ได้รู้จักกับท่านอาจารย์ท่านอาจารย์เนี่ย ท่านจะมีแนวในเรื่องของการสอน ในเรื่องเรื่องของการปฏิบัตินะในเรื่องของการคิดบวกนะทำให้แว่นได้คำสอนจากเนี้ยของท่านอาจารย์ได้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันในเรื่องของการดำเนินชีวิตแล้วหลังจากนั้นเรารู้สึกว่า จากที่เรา เราคิดว่า ไอ้สิ่งที่ที่เราเริ่มศรัทธาอาจารย์เนี่ยคือมันมันจากหัวใจทุกครั้งที่แว่นเนี่ยได้ไปร่วมบุญกับท่านอาจารย์ นะเพราะว่า ท่านอาจารย์เนี่ยก็มีความศรัทธาต่อองค์พญานาคเช่นกันทุกครั้งที่ท่านอาจารย์ทำพิธีจะเห็นเมฆนะฮะลอยอยู่บนท้องฟ้า เป็นพญานาคแล้วก็ ตอนนั้นคือ คือเราเห็นด้วย มันมันอัศจรรย์ทั้งที่เรารู้ว่ามันคือก้อนเมฆนั่นแหละมันคือธรรมชาติแต่มันเป็นช่วงเวลาจังหวะทำไมมันเหมาะสมที่เห็นแล้วเป็นเป็นแบบนั้นทำให้ สิ่งตอนนั้นน่ะเราศรัทธาปู่พญานาคอยู่แล้วก็เกิดความศรัทธามากขึ้นทั้งแว่นแล้วก็อาจารย์เนี่ยก็คือสิ่งที่เราได้รับรู้หรือสัมผัสนะคะก็ คือเราศรัทธาในตัวองค์ปู่พญานาคแล้วที่สำคัญสิ่งที่ท่านอาจารย์ศรัทธาเนี่ยท่านอาจารย์ก็ได้ออกแบบเหรียญนะฮะเหรียญพญานาคเนี่ยเพื่อเป็นของที่ระลึกซึ่งแว่นก็ได้พกติดตัวเพราะเราเราศรัทธาในตัวปู่แล้วก็เราเห็นการออกแบบของท่านอาจารย์เนี่ยในตัวองค์ของพญานาคเนี่ยก็คือออกแบบสวยงามมากๆแล้วสิ่งที่เราเห็นเนี่ย หนึ่งสวย แล้วเราศรัทธาแล้วเรารู้สึกว่าเมื่อเราได้พกติดตัวนะฮะสิ่งที่แว่น ตั้งจิตตั้งใจหรืออธิษฐานขอพรท่านเนี่ยอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล สิ่งที่เราได้ขอพรทุกครั้งที่เราขอพร ด้วยจิตบริสุทธิ์ก็จะทำให้เราสมปรารถนาอย่างที่เราขอไว้ แล้วก็สิ่งต่างๆเนี่ย จริงๆแล้ว มันต้องสัมผัสด้วยตัวเองเพราะบางทีเรื่องพวกนี้มันมันไม่สามารถที่จะบอกบอกเป็นภาษาตัวเลขหรืออะไรเงี้ยฮะได้แต่สิ่งสำคัญเหมือนเรามีความเชื่อว่า ลมน่ะ มันมีอยู่จริง ทั้งที่เราไม่เคยเห็นลมเลยแต่เราก็สัมผัสได้ความเชื่อความศรัทธาก็เช่นกันบางทีว่าเมื่อเราเชื่อเราศรัทธาเราก็จะสัมผัสสิ่งนั้นได้เช่นกัน ตอนนี้อย่างที่เราทราบข่าวว่าท่านอาจารย์หยุดรับจองการ สั่งจองผืนผ้ายันนะฮะแต่ว่าท่านอาจารย์ก็ยังเล็งเห็นนะเพราะว่ามีแฟนเพจเนี่ย คือสอบถามเข้ามาเยอะแยะมากมายนะที่อยากจะ ชื่นชมงานศิลปะของท่านอาจารย์แล้วก็อยากได้ผืนผ้ายัน นะที่เป็นกำลังใจดีๆให้กับเราเนี่ย ปกตินะผืนผ้ายันเนี่ยจะอยู่ในห้องแกลลี่ซึ่งเป็นยันที่ท่านอาจารย์เนี่ยเขียนไว้นานแล้วฮะตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยนะก่อนหน้านี้ท่านอาจารย์เขียนไว้เพื่อ จัดแสดงแล้วก็เพื่อ ให้เราได้ชื่นชมแต่นี้หลังจากที่แฟนเพจเนี่ยเขาบางท่านหลายคนนะคะที่ไม่ได้จองคิวก็อยากได้ท่านอาจารย์ก็เลยในเมื่อท่านอาจารย์ตั้งสัจจะไว้แล้วว่าท่านอาจารย์จะหยุดนะหยุดเขียนยันก็ ท่านก็เลยงั้นก็ให้ บูชาในแกลลี่นะท่านใดที่ ยังไม่ ยังไม่ได้นะคะก็อยากลงวันเดือนปีเกิดยันที่อยู่ในแกลลี่เนี่ยก็คือจะเป็นยันที่ทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะบูชาแล้วก็ลงวันเดือนปีเกิดได้ค่ะนอกจากยันในแกลลี่แล้วนะคะก็จะมี ภาพพิมพ์โบราณนะที่ท่านอาจารย์เนี่ยได้จัดทำขึ้นนะเพื่อเป็นกำลังใจเป็นที่พึ่งทางใจให้กับพี่น้องแฟนเพจนะก็เป็นการรวบรวมผืนผ้ายันก็คืออักขระเลขยันของขนาดไซส์เมตรนะไม่ว่าจะเป็นบทพระคาถาพวก นะโมพุทธายะนะที่เป็นพระคาถาครอบจักรวาลก็ได้ครบทุกเรื่องแล้วก็นาชาลิติหรืออักขระทุกอักษรที่ท่านอาจารย์เนี่ยได้เขียนนะ ให้ทุกท่านเนี่ยไว้เป็น ของขวัญหรือว่าเป็นกำลังใจ ให้กับทุกท่าน
บนเส้นทางเดินของทุกคน อยู่ด้วยกันมากมายหลายอย่าง ความเชื่อความศรัทธา วัตถุมงคล เป็นสิ่งที่สร้างสรรค์ผลงาน ขวัญและกำลังใจ อยู่ในความเชื่อ เราจะเดินเส้นทางแบบไหน เส้นทางแห่งธรรมะเส้นทางแห่งความเชื่อ นั่นจะต้องสอดคล้องตามหลักของพุทธศาสนา องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงตรัสไว้ว่า ธรรมะคือธรรมชาติ ธรรมชาติ คือการเดินบนเส้นทางแห่งความจริง เราจะดีเราจะชั่วอยู่ที่ตัวตน